สวัสดีค่ะมื้อนี้พ้อกันอีกแล้วมื้อนี้สิพามาเบิ่งรถงามงาม
แลนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อย โลนะคะ Isuzu ตัวใหม่ๆ แอล ดี เอ สีบอลแบบนี้แหละค่ะพี่น้องนะคะ สีไหผ้ามาเมืองไกลๆนะ สวยอีหลี สวยงามอีหลีนะคะ สีบอลแบบนี้ค่ะ จอดอยู่ร้าน เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า นะคะ ฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะพี่น้องทุกคู่ทุกคนนะที่กำลังมองหารถมือสองซีเอากลับบ้านปีใหม่ ปีใหม่เดือนหน้ากับปีใหม่แล้วยังบ่ทันมีรถนะ มาเมืองรถอยู่ร้าน เอ็ม ซี เก่าเก่าได้เลยนะคะ เพิ่นมีรถหลากหลายนะคะขั้นนี้บ่ถูกใจขั้นอื่นก็มีนะคะขั้นแต่ขั้นนี้รับรองว่าเห็นแล้วสิตกหลุมรักมันอีหลี เพราะว่ามันงามอีหลีนะ แอล ดี เอ ตัวนี้ แอร์แบ็กก็มีกล้องหลังก็มาเบรก เอ บี เอส ก็มีมาเอาเหอะนะพี่น้องเอ้ยบ่ผิดหวัง รถแลนหนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยโล จอดอยู่ร้าน เอ็ม ซี เก่าเก่านี่นะ โปรโมชั่นของเดือนนี้ออกรถเก้าบาท ออกรถเก้าบาทขับฟรีสามเดือน น้ำมันให้อีกเต็มถัง น้ำมันให้อีกเต็มถังเด้อนะคันนี้โอ้โหบ่ผิดหวังบ่ผิดหลังล่องลงล่องลอยแทบสิบ่มี แทบสิบ่มีอีหลีพี่เอ้ยฟ้าวมาเอาเหอะฟ้าวมาเอาของดีๆ ของงามๆแบบนี้ มันบ่มีกันบ่อยนะ มันบ่มีมีมาเป็นโหล เพราะฉะนั้นสินค้ามือสองมันมีหนึ่งต่อหนึ่งเจ้าฟ้าวมาเอาโลดราคาห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท ออกรถเก้าบาทขับฟรีสามเดือนน้ำมันให้อีกเต็มถัง โอ้โห งามขนาดนี้บ่เอาตอนนี้สิไปเอาตอนใดนะคะโปรโมชั่นแบบนี้เรียกร้องกันมา เพราะฉะนั้นจัดให้แล้วฟ้าวมาเอาโลดฟ้าวมาเอาโลดเบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า นะคะ สาวปอยนี่ละนะคะอ่าราคาอยู่ที่ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะร้อยห้าสิบแรงมา ออกรถเก้าบาทเจ้าสิผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท แปดสิบสี่ งวดนะคะ เพราะว่าเจ้าบ่ได้ดาว ท่านเจ้าว่างดาวค่างวดลดลงมาแน่นอนนะคะ อยากหู้รายละเอียดลึกกว่านี้ แอดไลน์ได้เลยนะจ๊ะอ่ะมาเมืองของเครื่องกันป๊าดรถมือสองอีหยังคืองามแท้นะ Isuzu ปี สองพันยี่สิบ โอ้โห น็อตกับบ่ขยับหน้าคานข้านหน้านี่เดิม เพจนี่เดิมนะคะ โอ้โห งามอีดีพี่น้องเอ้ยฟ้าวมาเอาโลดสีบรอนซ์ก็มีสีขาวก็มีจอดอยู่ร้าน MC เก่าเก่าราคากับโอ้โหคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะคะห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทออกรถเก้าบาทขับฟรีสามเดือนหมดเขตวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน หกสี่นี่เด้อนะคะ โปรโมชั่นแบบนี้ปีใหม่นะคะ โอ้โหฟ้าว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 บอกได้คำเดียวฟ้าวเลยฟ้าวเลยนะคะอยู่ร้าน MC เก่าเก่าลำลูกกาเลียบคลองเจ็ดนี่ละค่ะนะฝากไว้นำเด้อ Isuzu ปี สองพันยี่สิบ เนาะ Isuzu ปี สองพันยี่สิบ ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทออกรถ เก้า บาท น้ำมันเต็มถังขับฟรีสามเดือนนะคะหมดเขต สามสิบ พฤศจิกาหกสี่นะคะ ฝากไว้นำเด้อค่ะนี่นะคะ สนอกสนใจก็สามารถเข้ามาเมืองรถอยู่ร้านได้นะคะ มื้อนี้สาวปอยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สีฟ้าไปเฮ็ดคลิปวิดีโอใหม่มาให้พี่น้องได้เมืองเนาะมื้อนี้ฝากไว้นำเด้ออีซูคันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีจ้า